สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะ มันเป็นของสำนักพิมพ์ Enterbooks ออกมาด้วยกันทั้งหมด 4 เล่มแล้ว แต่ในมือผมมีอยู่ 3 เล่มนะครับ ความยาวของมันก็จะอยู่ที่ 26 เล่มจบ ราคาปกเนี่ยถ้าเป็นเล่ม 1 ก็คือ 399 บาท ถ้าเป็นเล่ม 2 กับเล่ม 3 ก็จะอยู่ที่ 389 บาท และต้องขอบคุณสำนักพิมพ์ Enterbooks ที่สนับสนุนหนังสือในการรีวิวครับผมสำหรับเรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะ มันเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ย้อนเวลากลับมาในยุคของแร่แม่มด แต่ว่าเป็นโลกคู่ขนานนะไม่ใช่โลกปัจจุบัน แต่ว่ามันมีโลกทัศน์ที่คล้ายๆกับยุคกลางที่เป็นยุคที่ล่าแม่มด เขาย้อนเวลากลับมาไปเป็นเจ้าชายอันดับ 4 ของอาณาจักรเกรย์คาสเซิลชื่อว่าโรแลนด์วิมเบิลดันพระเอกถูกส่งตัวไปอยู่ที่เมืองชายแดน พระเอกเป็นเจ้าชายลำดับ 4 ที่โดนส่งตัวไปยังเมืองชายแดน เพราะว่าพระราชามีลูกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 คน ลูกชายคนโตเป็นลูกชายที่เก่งกาจทางด้านการสงคราม ลูกชายคนที่ 2 เป็นลูกชายที่รักที่สุด เป็นคนที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะให้เป็นกษัตริย์คนต่อไป ลูกสาวคนที่ 3 เป็นคนที่ชาญฉลาด เป็นคนที่ชาญฉลาดที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ส่วนพระเอกมาในร่างขององค์ชายโรแลนด์ซึ่งเป็นลูกชายคนที่ 4 เป็นชายหนุ่มเสเพเจ้าชู้ที่หยิบโยงพูดง่ายๆคือเป็นคนที่ไม่ดีนะ ในขณะที่คนสุดท้ายคนที่ 5 คือเป็นน้องสาวที่น่ารัก พระราชาได้ส่งลูกทั้ง 5 คนไปยังเมืองต่างๆ โดยให้บริหารเมืองเพื่อที่จะคัดเลือกว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นรัชทายาท แน่นอนว่าด้วยความรักที่พระราชามีต่อบรรดาลูกๆทั้งหลาย ก็จะไม่เท่าเทียมกัน เพราะนั้นลูกชายคนที่ 2 จะได้เมืองที่ดีที่สุด เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางการค้า ลูกสาวคนที่ 3 ที่ฉลาดก็จะได้เมืองชายทะเลไป ในขณะที่ลูกชายคนโตเก่งการรบก็จะได้เมืองทางเหนือไป ส่วนพระเอกนะครับเป็นลูกที่ไม่เอาฐานก็ได้เมืองสุดท้ายนะครับที่อยู่ทางชายแดนทางเหนือเหมือนกัน เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าไม่ต้องคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งรัชทายาท พอพระเอกรำลึกความทรงจำได้แล้วปุ๊บ สิ่งแรกที่รอคอยเขาอยู่ก็คือ
การลงโทษแม่มด เพราะว่าพระเอกจะรู้สึกตัวขึ้นมาครั้งแรกในการลงทัณฑ์แม่มดโดยการแขวนคอ เพราะเจ้าชายที่เป็นเจ้าของร่างพระเอกได้เสียชีวิตจากการโดนวางยาพิษโดยคนรับใช้ที่ได้รับคำสั่งมาจากองค์หญิงองค์ที่ 3 หรือพี่สาวของพระเอกในยามนี้
ก็จะมีแม่มดคนหนึ่งกำลังโดนประหาร ด้วยพระเอกที่ไม่ชอบการสังหารแม่มดนะเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้สาระใช่ไหมเขาก็ตัดสินใจยกเลิกการประหารด้วยความเอาแต่ใจขององค์ชายเขาก็เริ่มสงสัยว่าแม่มดเนี่ยมีจริงหรือเปล่าเขาก็เลยไปหาแม่มดคนนั้นที่คุกใต้ดิน และได้พบว่าแม่มดคนนั้นนะคือแม่มดจริง ๆ ก็คืออันนาเป็นนางเอกของเรื่องเป็นผู้หญิงที่ขึ้นปกนี่แหละตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้รู้ว่าอันนาเนี่ยเป็นแม่มดที่ใช้ไฟได้ ตอนแรกพระเอกก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเวลาฆ่าแม่มดใช่ไหมหรือสังหารแม่มดเนี่ยทำไมไม่เผาด้วยไฟ เมื่อทราบว่าอันนาสามารถใช้ไฟได้ก็รู้ว่าไฟเนี่ยมันไม่สามารถทำร้ายเธอได้ เวลาเผาหรือเวลาที่เธอใช้ไฟใช่ไหม ไฟมันจะเผาทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเธอทั้งเสื้อผ้าอะไรด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การสังหารแม่มดส่วนมากใช้การแขวนคอและทีนี้พระเอกก็ได้คุยกับอันนาก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเธอหมดหวังในชีวิตเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กสาวธรรมดาเป็นเด็กสาวชาวบ้านแล้วอยู่ๆพลังของแม่มดก็ตื่นขึ้นมาซึ่งเด็กสาวทุกคนนะครับจะสามารถมีพลังตื่นขึ้นมาได้นะใครก็สามารถตื่นขึ้นมาได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเชื้อสายอะไรแต่การตื่นขึ้นมาของพลังแม่มดเนี่ยมันจะควบคุมไม่ได้ถือว่าเป็นพลังของปีศาจร้ายเพราะฉะนั้นทุกคนจึงหวาดกลัวเธอได้ใช้พลังของเธอในการช่วยพ่อที่จะโดนคนทำร้ายแต่สิ่งตอบแทนก็คือพ่อของเธอกลับเอาเธอเนี่ยมาขายก็คือแจ้งข่าวให้กับสาธารณจักรเพื่อที่จะให้เธอโดนประหารเพื่อแลกกับเงินที่เป็นเหรียญทองนะครับซึ่งมีค่ามากเพราะนั้นมันก็เลยทำให้เธอสิ้นหวังและคิดว่าจะตายไปเพราะว่าแม่มดนะในช่วงที่รับพลังหรือพลังตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกทรมานแล้วยิ่งถ้าบอกว่าถึงเวลาที่บรรลุนิติภาวะเป็นช่วงเวลาที่จะเป็นตายเท่ากันก็คือถ้าไม่สามารถผ่านไปได้ก็จะทุกข์ทรมานโดนความชั่วร้ายหรือโดนปีศาจกลืนกินจนตายไปพูดง่ายคือจะสลายกลายเป็นเถ้าถ่านอันนี้คือเป็นพลังที่เขาเรียกว่าเป็นพลังของแม่มดที่ใครบอกว่ามันเป็นพลังของปีศาจร้ายแต่พระเอกไม่คิดอย่างนั้นพระเอกเริ่มสนใจในพลังของแม่มดและก็รับรู้ว่าเมืองชายแดนของเขามันเป็นเมืองที่แรงแค้นเป็นเมืองที่อยู่ไกลสุดใกล้ๆก็จะมีป้อมปราการอยู่อันนึงเป็นของนายกไลอันตัวของนายกไลอันเนี่ยก็พยายามจะขูดรีดเมืองชายแดนนี้นะครับคือมันเป็นเมืองในอาณาบริเวณของป้อมอ่ะมันก็เลยมีการส่งขุนนางมาเอาแร่ที่ขุดได้จากเมืองชายแดนนี้ไปแลกกับเสบียงอาหารก็โดนกดขี่แล้วก็ในช่วงฤดูหนาวก็จะมีสัตว์อสูรที่มีพลังของปีศาจร้ายได้รับพลังของปีศาจร้ายก็คือจะสัตว์ธรรมดาจะกลายเป็นสัตว์อสูรในจมูกโจมตีเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่เมืองชายแดนแห่งนี้ก็มักที่จะย้ายไปอยู่ที่ป้อมแน่นอนว่าจะโดนคนที่ป้อมกดขี่ด้วยพระเอกก็เลยคิดว่าด้วยความรู้ของเขาก็คือพระเอกในชาติที่แล้วเป็นวิศวกรคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะสร้างเมืองชายแดนให้มันอยู่ได้ทำการค้าทำอะไรให้มันดีขึ้นพระเอกก็เลยคิดที่อยู่ปกป้องเมืองชายแดนในฤดูหนาวจากสัตว์ร้ายเพื่อจะพัฒนาเมืองชายแดนนี้ให้กลายเป็นฐานของเขาไม่ต้องไปพึ่งพิงยังป้อมและเนื่องจากตัวที่พระเอกเนี่ยได้คุยกับอันนาครับผมเขาเนี่ยมีความคิดว่าเขาจะสร้างดินแดนที่แม่มดสามารถอยู่ได้อย่างเสรีเขาก็เลยขอจ้างอันนาโดยการให้อันนาเนี่ยฝึกควบคุมพลังของตนเองเธอก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยนะจนพลังของเธอสามารถควบคุมได้จากที่สามารถเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างคือเผาผลาญเสื้อผ้าเผาผลาญอะไรเนี่ยค่อยๆลดว่าเธอสามารถควบคุมได้ว่าเธอจะเผาผลาญอะไรให้เปลวไฟเนี่ยมันอยู่แค่ปลายนิ้วอะไรประมาณนี้แน่นอนว่าการที่ได้ร่วมมือกับอันนานะครับผมมันก็ทำให้พระเอกสามารถคิดค้นและพัฒนาหลายๆอย่างได้เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นการผลิตซีเมนต์นะครับคือเอาหินปูนมาแล้วให้อันนาเผาพอเผาเสร็จก็เอาไปต่อกับก้อนหินหรือเป็นหินพื้นก้อนแข็งๆเนี่ยมาสามารถสร้างกำแพงเพื่อป้องกันสัตว์อสูรได้แล้วการผลิตเหล็กก็มีการทำขึ้นรูปง่ายๆง่ายๆคือให้อันนาเนี่ยเป็นช่างเชื่อมเอาเหล็กแผ่นสี่เหลี่ยมมาเชื่อมเนี่ยแล้วก็ทำกลายเป็นลูกสูบก็เป็นการปฏิวัติพวกเครื่องจักรไอน้ำมีการเจาะหรือมีการคว้านเหล็กที่เป็นแท่งใช่ไหมมันก็ทำให้กลายเป็นกระบอกปืนแล้วก็ทำเป็นปืนคาบศิลาในยุคแรกได้
ก่อนที่จะมีการพัฒนาไปเรื่อยจนถึงกระทั่งสามารถสร้างปืนใหญ่และปืนที่บรรจุกระสุนได้
มีการสกัดดินปืนอะไรพวกนี้คือมันเป็นพลังไฟของอันนานะที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็จะมีการกล่าวถึงแม่มดคนที่2แม่มดคนที่2เนี่ยชื่อนานาเป็นแม่มดที่รู้จักกับอันนา เป็นเด็กสาวในหมู่บ้านเหมือนกัน เธอจะมีพลังพิเศษก็คือในการรักษาผู้คนพูดง่ายคือใครได้รับบาดเจ็บขอเพียงไม่ตาย เธอก็จะรักษาได้ ถ้าแขนขาขาดเก็บอวัยวะมาก็สามารถต่อให้ได้ อันนี้นี่คือพลังของนานา ทีนี้ในการทำสงครามกับพวกสัตว์อสูรเนี่ยตัวของอันนานะครับกับตัวของนานาเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยกับพวกทหารอาสาที่พระเอกรับมานะจากชาวบ้านจากอะไรพวกนี้ให้มาฝึกสอนให้มาฝึกอาวุธอะไรพวกนี้ให้กลายเป็นทหารใช่ไหมเข้าต่อสู้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนในกองทหารอาสาเนี่ยเริ่มยอมรับตัวของแม่มดขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คืออยู่ในกลุ่มของทหารอาสาก่อนที่เขาจะค่อยๆกระจายความเชื่อนี้ลงไปยังหมู่ชาวบ้านที่อยู่ในเมืองชายแดนด้วยเพื่อให้ยอมรับแม่มดขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวใช่ไหมพวกขุนนางพวกคนที่แบบมีอันจะกินเนี่ยก็ย้ายออกไปหมดแล้วนี่ก็จะเหลือชาวบ้านที่อดอยากยากไร้ที่ตัดสินใจว่าจะอยู่กับเมืองชายแดน เพราะนั้นพระเอกก็เริ่มควบคุมประชากรได้มีการพัฒนามีการอะไรแร่ที่ขุดได้ก็เลือกที่จะไม่ไปขายให้กับป้อมที่อยู่ใกล้ๆป้อมของเดยุคไลอันเลือกที่จะติดต่อไปยังเมืองค้าขายส่งไปขายทางเรืออะไรแทนพวกนี้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ได้ราคาดีกว่าเริ่มมีการเก็บเสบียงเริ่มมีอะไรพวกนี้ในเวลาเดียวกันเนี่ยพระเอกก็สามารถพัฒนาเมืองชายแดนได้แล้วก็รับมือกับพวกสัตว์อสูรทางเหนือได้แล้วทีนี้มันก็จะเป็นฤดูหนาวผ่านไปแล้วแต่ทีนี้มันจะมีแม่มดคนที่3แม่มดที่3ก็คือไนติงเกลเป็นคนนี้เป็นคนที่โดดเด่นเธอเนี่ยมีความสามารถในการพรางตัวเป็นนักฆ่าเธอเข้ามาที่เมืองนี้เพราะว่ารู้ข่าวของแม่มดก็คืออันนาก็เลยเข้ามาสืบดูพอสืบดูก็รู้นะว่าพระเอกเป็นคนยังไงพระเอกมีความประสงค์ยังไงเธอก็เปลี่ยนความคิดตอนแรกที่จะพาอันนากับนานาไปเปลี่ยนเป็นคิดว่าในเมื่อตัวของอันนานะสามารถผ่านการบรรลุนิติภาวะได้ซึ่งตรงนี้เองมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้ตัวของไนติงเกลเนี่ยยอมรับพระเอกก็คือว่าการที่พระเอกบังเอิญให้ตัวของอันนาเนี่ยฝึกใช้เวทมนต์ไปเรื่อยนะมันเป็นการทำให้เธอสามารถผ่านการบรรลุนิติภาวะได้อย่างง่ายดายเพราะว่าจริงๆแล้วนะการที่แม่มดคนหนึ่งกักเก็บหรือกดดันพลังของตัวเองไว้เนี่ยพอพลังมันมากเกินไปมันก็จะทำร้ายตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการฝึกฝนการใช้พลังไปเรื่อยนะหรือพูดตรงๆก็คือการทำให้พลังเนี่ยมันสมบูรณ์แบบโดยการพัฒนาตัวเองใช่ไหมมันก็จะทำให้ความเจ็บปวดจากไฟปีศาจผาดเผาหรือปีศาจสิงร่างอะไรพวกนี้มันไม่มีง่ายๆคือถ้ายิ่งฝึกฝนยิ่งใช้พลังมันก็จะยิ่งส่งผลดีต่อแม่มด มีการพัฒนามีอะไรหลายอย่างแต่ในทางตรงข้ามถ้าเกิดเรากักเก็บหรือซ่อนพลังไว้เนี่ยพลังเนี่ยมันก็จะมาทำลายตัวเองเมื่อไนติงเกลทราบตรงนี้ปุ๊บก็ตัดสินใจไปยังชุมนุมแม่มดเพื่อที่จะไปพาพวกพ้องมาแต่ว่าพอไปถึงชุมนุมแม่มดมันก็จะมีพวกแม่มดที่เกลียดมนุษย์ไม่เชื่อใจมนุษย์มันก็เลยทำให้ไนติงเกลเนี่ยโดนจับก่อนที่จะมีแม่มดที่ชื่อวินดี้นะเป็นแม่มดสายลมกับแม่มดที่ชื่อไลนิ่งที่บินได้เนี่ยสองคนเนี่ยช่วยเหลือไนติงเกลแล้วก็พากลับมาก็พูดง่ายคือมีแค่3คนที่กลับมาเพิ่มก็กลายเป็น5คนในช่วงแรก
ก่อนที่กลุ่มแม่มดที่ไม่เชื่อถือก็จะมุ่งหน้าไปหายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าแม่มดพอเดินทางเข้าไปหลังภูเขาทางเหนือก็ปรากฏว่าพบกับปีศาจร้ายแล้วก็โจรปีศาจร้ายจัดการจนเกือบหมดสำหรับกลุ่มแม่มดสายนักสู้
ทำให้เหลือแม่มดอยู่ 6 คนที่สามารถหนีรอดกลับมาได้ แล้วก็เข้ามารวมกลุ่มกับพระเอกที่เมืองชายแดนแห่งนี้
ทีนี้มันก็จะกล่าวถึงเนื้อเรื่องส่วนต่างๆด้วยเพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นมันจะตัดสลับฉากไปยังบุคคลสำคัญสำคัญหลายๆคนเช่นพี่สาวที่ชาญฉลาดเนี่ยที่ไปอยู่เมืองชายทะเลเนี่ยจริงๆแล้วนะเธอก็เตรียมการไว้อยู่แล้วเหมือนกับเดาใจพ่อได้ก็มีการสร้างกองทัพเรือมีการกลายเป็นโจรสลัดพวกนี้ก็คือมีการปล้นชิงอะไรพวกนี้คือมีกองกำลังทหารของตนเองในขณะที่พี่ชายคนโตซึ่งไม่พอใจเพราะคิดว่าตนเองเก่งกาจคนเองเนี่ยควรที่จะได้เป็นรัชทายาทแต่ทำไมพ่อรักลูกชายคนรองส่งไปอยู่เมืองที่ดีที่สุดก็เลยเดินทางไปหาพ่อปรากฏว่าไปพบพ่อตายและพบน้องชายคนรองน้องชายคนรองก็ใส่ร้ายพี่ชายคนโตว่าเป็นคนฆ่าพ่อแล้วก็ยกตัวเองเป็นกษัตริย์ซึ่งตัวของน้องชายคนรองเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจเพราะคิดว่าเขามาถึงเนี่ยเขาก็รู้แล้วพ่อของเขาตายแล้วซึ่งมันเป็นปริศนาที่เขาคิดไม่ออก
เขาเดาว่าน่าจะเป็นฝีมือของแม่มดก็เลยสั่งล่าแม่มดอย่างรุนแรง ส่วนพี่สาวคนที่3ที่ชาญฉลาดและเตรียมกองทัพไว้ก็เลยตั้งตัวเป็นราชินีทางแดนใต้ไป
ส่วนน้องคนที่5นะครับก็หายสาบสูญไปเป็นน้องสาวมันก็เลยทำให้สถานการณ์ของพระเอกอ่ะซึ่งเป็นองค์ชายลำดับ4นะที่ตอนแรกเดยุคไลอันก็เกรงใจนะเพราะเป็นลูกกษัตริย์แต่ตอนนี้เมื่อรู้แล้วว่า
องค์ชายองค์รองกับองค์หญิงองค์ที่3ได้ตั้งตัวเป็นจักรพรรดิและจักรพรรดินีทำสงครามกัน
มันก็เลยทำให้เดยุคไลอันที่ไม่พอใจพระเอกนะต้องการที่จะชิงเมืองชายแดนคืนมาเพราะถือว่าเป็นเมืองของตัวเองไหมยกกองทัพมาบุกโจมตีพระเอกแต่พระเอกก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายเพราะว่าตอนนั้นพระเอกพัฒนาปืนใหญ่แล้วนะครับผมก็ยิงโจมตีฝ่ายจนชนะจับตัวได้แล้วก็ยึดป้อมแต่พระเอกก็ไม่ได้อยู่ที่ป้อมนะเพราะคิดว่าป้อมเนี่ยมันมีชนชั้นที่หลากหลาย
และการจะทำให้คนยอมรับเรื่องแม่มดก็เป็นเรื่องที่ยากกว่า เขาจึงย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองชายแดนอีกครั้ง แล้วพัฒนายังเมืองชายแดนต่อไปเพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นของตนเอง
ก็ได้รับการช่วยเหลือหรือรับใช้นะครับจากอาจารย์ของอันนากับนานาที่เป็นอดีตช่างหินที่โดนลงโทษมาก็มาช่วยเรียกช่างเรียกเพื่อนเลยมาช่วยพัฒนาเมืองมีการสร้างบ้านใช้ซีเมนต์เริ่มมาช่วยนะหรือมีการสร้างเมืองอะไรที่ดีขึ้นทำให้เมืองมันน่าอยู่ขึ้นพูดง่ายๆคือเมืองชายแดนจะพัฒนาขึ้นเรื่อยเพื่อเตรียมรับมือกับสงครามที่จะเกิดขึ้นเพราะเขารู้แล้วว่าเดี๋ยวพี่ชายคนโตก็คงยกกองทัพมาและอีกอย่างหนึ่งนะมันก็จะกล่าวถึงมุมของศาสนาจักรเนี่ยมีแผนที่ชั่วร้ายจริงๆแล้วนะพระราชาที่ตายใจเนี่ยเป็นตัวปลอมเพราะว่าจริงๆแล้วพ่อหรือพระราชาตัวจริงเนี่ยโดนศาสนาจักรจับตัวไปแล้วก็ส่งตัวปลอมโดยพลังของแม่มดเนี่ยปลอมหน้าปลอมตามาเพื่อที่จะมายุยงให้ลูกแตกกันเพื่อที่จะให้อาณาจักรเกรคัสเซิลซึ่งเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดแตกแยกภายในทำสงครามกันเพื่อที่ศาสนาจักรจะได้ยึดครองได้อย่างง่ายดายซึ่งในทวีปนี้มันก็จะมีอยู่4อาณาจักรนะครับที่ยิ่งใหญ่อาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดก็คือเกรคัสเซิลซึ่งทางศาสนาจักรเนี่ยก็ยุยงให้เกิดการแตกแยกภายในส่วนอาณาจักรหนึ่งเนี่ยเป็นของราชินีเนี่ยก็โดนยึดเรียบร้อยแล้วมันก็เลยเป็นแผนของศาสนาจักรที่จะยึดครองทั้งหมดเพราะว่าศาสนาจักรเนี่ยเคยผ่านช่วงที่ปีศาจบุกโจมตีมาก็จะมีเมืองศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ทำการต่อสู้กับปีศาจทางแดนเหนือ
พูดง่ายๆคือเป็นการเตรียมทรัพยากรเตรียมผู้คนสร้างนักรบศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อที่จะต่อสู้กับปีศาจที่เกิดขึ้นในอนาคตอันนี้เป็นความคิดของศาสนาจักรคือต้องรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งก่อนเพื่อที่จะปราบปีศาจได้อะไรนี่เป็นความคิดของศาสนาจักรนะและคิดว่าแม่มดเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายแต่จริงๆแล้วทางศาสนาจักรนะต้องการตัวแม่มดมาเพื่อเอาเลือดของแม่มดมาสร้างนักรบศักดิ์สิทธิ์นักรบศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นนักรบที่มีพลังมหาศาลเป็นนักรบที่ไม่เจ็บไม่ปวดจะทำตามคำสั่งเดียวเพราะสูญเสียสติปัญญาไปแล้วแต่ว่าเป็นนักรบที่สามารถต่อสู้ได้ไงเพราะนั้นก็คือต้องใช้เลือดของแม่มดในการสร้างการที่ศาสนาจักรเนี่ยรับเลี้ยงเด็กมาก็เพื่อดูว่าเด็กคนไหนเป็นแม่มดก็จะได้เอาเลือดมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสถานการณ์โดยทั่วๆไปนะของเรื่องในตอนที่มันจบเล่ม3นะอันนี้ก็เล่าย่อๆแล้วกันนะครับก็คือพระเอกเนี่ยสร้างเมืองชายแดนยึดป้อมได้แล้วก็จะมีอาณาเขตอยู่2อาณาเขตนี้ปุ๊บคือเมืองของพระเอกเนี่ยก็จะมีการปล่อยข่าวว่ามีแม่มดอาศัยอยู่แม่มดใช้ที่นี่เป็นที่ชุมนุมแต่ไม่ได้ออกตัวนะว่าตนเองเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูแม่มดเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มีข่าวเนี่ยลือไปถึงสถานจักรลือไปถึงบรรดาแม่มดว่าที่เมืองนี้มีชุมนุมแม่มดอยู่มันก็ทำให้ทางสถานจักรเนี่ยส่งคนมาและทางแม่มดเนี่ยก็ส่งคนมาซึ่งแม่มดที่มาสืบข่าวเนี่ยก็จะเป็นคนของน้องสาวคนที่5นะครับผมเพราะน้องสาวคนที่5ของเธอเนี่ยเป็นแม่มดเหมือนกันมาหาพระเอกมาสืบข่าวมาดูเหตุการณ์เพื่อที่จะพาแม่มดที่อยู่กับพระเอกเนี่ยไปอยู่กับน้องสาวคนที่5เพราะน้องสาวคนที่5ตอนนี้ได้หนีออกจากทวีปไปอยู่ยังหมู่เกาะแล้วเป็นที่ที่ปลอดภัยนะครับเป็นที่ที่ห่างไกลจากอำนาจของสถานจักรซึ่งพอมาประเมินพระเอกแล้วมีการต่อสู้กันกับทหารของพระเอกนะมีการใช้อาวุธปืนก็เลยทำให้รู้ว่าพระเอกนะมีพลังพอที่จะสามารถปกป้องยังแม่มดได้ก็เลยถอยกลับไปแต่ในระหว่างกลับเนี่ยก็มาเจออย่างสาธารณจักรคนสาธารณจักรที่มาสืบเหมือนกันแม่มดคนนั้นที่เป็นคนของน้องสาวคนที่5ก็ได้จัดการฆ่าคนสาธารณจักรทิ้งเป็นการปิดทางให้พระเอกนะไม่สามารถเจรจาสาธารณจักรได้ในเวลาเดียวกันพี่ชายคนรองนะครับผมที่ตอนนี้กลายเป็นพระราชา ก็เริ่มไม่พอใจและร่วมมือกับสาธารณจักรทางสาธารณจักรก็จะมียาอีกตัวหนึ่งที่ทำให้คนกินแล้วจะมีพลังมหาศาลไม่เจ็บไม่ปวดก็ให้คนกินยานี้ก็เริ่มบุกยึดเมืองชายแดนนะครับผมเพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังส่งกองทัพมาสิ่งที่บุกยึดได้คือตอนนี้ก็คือบุกยึดป้อมที่พระเอกยึดได้อยู่ในตอนต้นนะป้อมของริวยาไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องเล่ม3เนี่ยมันก็จบเวลานี้แล้วครับผมสำหรับเรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะ สำหรับเรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะต้องบอกก่อนครับมันเป็นอีกเรื่องนึงนะที่เราจะอ่านสนุกอ่านเพลิดเพลินนะเรื่องนี้มันให้ความรู้สึกแปลกใหม่จากหลายๆเรื่องที่เคยอ่านนะครับผมถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์เกี่ยวกับคาถานะเฮ้ยเราจะได้เห็นถึงตัวละครเนี่ยเข้าไปสู่ในโลกเวทมนต์ใช้การต่อสู้มีการเรียนรู้อะไรหลายอย่างอย่างราชันบัลลังก์เวทราชันโลกพิศวงพวกนี้มันจะเป็นแนวนั้นใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเรื่องนี้มันแตกต่างก็คือถึงแม้ว่าพระเอกจะเข้าไปอยู่ในโลกที่มีเวทมนต์ก็จริงแต่คนที่มีเวทมนต์กลับเป็นแม่มดพระเอกจะเป็นคนธรรมดาแต่เป็นคนธรรมดาที่มีมันสมองเป็นวิศวกรเพราะฉะนั้นความชาญฉลาดของเขาด้วยความรู้ที่เขามี บวกกับความสามารถของแม่มดก็คือไฟของอันนาใช่ไหมมันทำให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นเป็นการผสมผสานขึ้นมีการพัฒนาเมืองพูดง่ายคือเรื่องนี้นะมันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับพลิกฟ้าท้ามาตุภูมิฮั่นบวกกับเรื่องราวของพวกจอมราชันบัลลังก์เวทพวกนี้คือมันจะผสมกันก็คือว่ามีการเอาเวทมนต์เนี่ยมาใช้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมพัฒนาเมืองพัฒนาผู้คนนะครับโลกทัศน์เนี่ยมันก็เป็นยุโรปยุคกลางมันเลยมีความสนุกที่ผสมผสานกันแปลกใหม่พูดง่ายๆคือพระเอกเป็นเจ้าเมืองมีการพัฒนาเมืองและทำสงครามมันก็เลยให้ความรู้สึกประมาณ3อย่างด้วยกันนะก็คือ1ให้เกี่ยวกับการผลิตการพัฒนาเมืองให้ความรู้สึกคล้ายๆกับพลิกฟ้าท้ามาตุภูมิฮั่นให้การต่อสู้เวทมนต์การพัฒนาวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้พวกราชันบัลลังก์เวทราชันโลกพิศวงและก็การสงครามตีเมืองยึดเมืองก็คือจากพัฒนา ดินแดนอะไรพวกนี้ยึดเมืองครองเมืองพวกนี้มันก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับพวกเจาะเวลาหาโจโฉไอ้พวกนี้คือมันเป็นการรวมนิยาย3แนวนะครับผมมาผสมผสานในเรื่องเดียวกันมันเลยทำให้เรื่องนี้มีความสนุกมีความน่าสนใจและแตกต่างไปอีกหลายๆเรื่องคือมันไม่เน้นฉีกแนวไปแบบไหนแบบหนึ่งเลยนะแต่มันเอามาผสมกันแล้วความผสมมันลงตัวไงมีตัวละครมีอะไรพวกนี้คือมันสนุกสนานใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้สามารถเสพถึงโลกทัศน์ของนิยายแนวใหม่ที่มีความสนุกมีความสนใจน่ามากยิ่งขึ้นความสามารถของแม่มดนะถ้าเกิดเราคิดว่าเฮ้ยใช้ไฟก็ใช้โจมตีศัตรูไม่ใช่ในเรื่องนี้ครับมันใช้ไฟในการพัฒนาอุตสาหกรรมใช้ในการหล่อเหล็กใช้ในการผลิตเครื่องจักรไอน้ำผลิตดินปืนผลิตซีเมนต์ผลิตแท่นหล่อพูดง่ายๆคือเจาะโลหะนะครับขึ้นรูปทำฟันเฟืองอะไรนี้นี่คือความสามารถในการใช้ไฟนะซึ่งเป็นความสามารถที่พระเอกบอกเป็นการใช้กับภายนอกนะซึ่งความสามารถนี้มันก็จะโดนพวกหินอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของสาธารณจักรเนี่ยสะกดได้ทำให้ไม่สามารถโจมตีพวกนักบวชโจมตีผู้ที่ครอบครองหินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่มดก็เลยโดนจับตัวและแม่มดมันก็จะมีความสามารถอีกประมาณหนึ่งก็คือว่าเป็นความสามารถที่ใช้กับตนเองนะครับ เป็นความสามารถที่เป็นพวกของอามนุษย์ที่เขาเรียกกันนะก็คือพวกนี้มันจะเพิ่มพลังให้กับตนเองบ้างเสกสิ่งที่เกี่ยวกับตนเองบ้างมันก็เลยทำให้ไม่โดนหินของทางอาณาจักรเนี่ยสะกดพลังได้พวกนี้ก็เหมือนเป็นอมนุษย์ซึ่งในแม่มดที่มีก็คือบุ๊กนะครับผมเป็นแม่มดที่สามารถจดจำหนังสือที่เคยอ่านได้ก็คือเสกสร้างหนังสือขึ้นมาซึ่งตรงนี้มันก็จะมีประโยชน์ในการที่พระเอกใช้คนคนนี้ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ไปเป็นครูมันก็จะมีแม่มดอีกหลายอย่างเช่นโซโรยาเนี่ยเป็นแม่มดที่เห็นภาพแล้วก็วาดได้พระเอกตอนแรกก็ใช้เธอวาดภาพแล้วพัฒนาไปเรื่อยเหมือนกับทำสำเนาประชากรวาดภาพนู้นวาดภาพนี้วาดแผนที่ทำบัตรประชาชนก่อนที่ความสามารถมันจะค่อยๆพัฒนากลายเป็นภาพสีสามมิติพระเอกก็ใช้ในการเคลือบพวกเหล็กเคลือบพวกอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ไม่มีสนิมเพราะเป็นความสามารถของแม่มดใช่ไหมพอเคลือบไปแล้วเนี่ยวัตถุเหล็กหรือพวกนี้มันก็จะไม่มีสนิมก็มีการก่อเกิดขึ้นกลายเป็นประปาอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับเป็นท่อน้ำร้อนอย่างวินดี้เนี่ยมันก็จะเป็นความสามารถในการใช้ลมก็พัดไปเรือให้แล่นไปข้างหน้ามันก็ทำให้เรือที่พระเอกสร้างซึ่งเป็นเรือคอนกรีตเนี่ยขนปืนใหญ่ไปยิงป้อมของดยุคไลอันชนะได้อะไรประมาณนี้นะอย่างไนติงเกลก็เป็นความสามารถในการเร้นลับก็คือซ่อนแอบนะคือจะสร้างโลกมิติขึ้นมาแล้วก็จะพาใครเข้าไปในโลกนั้นได้โดยการจับตัวใช่ไหมเป็นการที่ว่าสามารถย้อนไปปรากฏตรงไหนก็ได้อะไรพวกไหนก็ได้คือเป็นการช่วยเหลือเพื่อง่ายคือทำหน้าที่เหมือนเป็นองครักษ์ของพระเอกอันนี้มันคือความสามารถที่หลากหลายของแม่มดหลายๆคนนะ ซึ่งเอามาประยุกต์ในการทำพัฒนาเมือง มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นการสร้างเมือง เป็นเกมสร้างเมืองอะไรพวกนี้เวลาเราอ่านเนี่ยเมืองมันจะพัฒนาไปยังไงนะครับผมแน่นอนว่าเราก็อยากจะรู้ไงว่าแม่มดแต่ละคนเนี่ยมันมีความสามารถพัฒนาไป คือมันหลุดฉีกแนวจากที่เราคิดอันนี้เป็นความแปลกใหม่นะที่ทำให้เรารู้ว่าเวทมนต์อะไรมันใช้ได้อย่างนี้ด้วย เพราะถ้าเกิดเราอ่านนิยายทั่วไปร้อยทั้งร้อยเนี่ยถ้าพูดถึงความสามารถส่วนมากก็จะเป็นความสามารถทางการโจมตี ใช้ไฟใช้น้ำแข็งมันก็จะโจมตีศัตรู แต่อันนี้มันมีการพัฒนาขึ้นมาว่าใช้ในการทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ในการโจมตี ใครจะไปคิดล่ะครับ ก่อนที่อ่านเรื่องนี้มึงใช้เวทมนต์ใช้ไฟมาเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรม สร้างเครื่องจักรไอน้ำสร้างดินปืน สร้างผลซีเมนต์สร้างอะไรพวกนี้แม่มดก็มีหลายอย่างนะครับเป็นแม่มดที่มีความสามารถในการควบคุมพืชต่อไปเนี่ยก็พัฒนาไปเรื่อยนะกลายเป็นนักตัดต่อพันธุกรรมพูดตรงก็คือมีการพัฒนาข้าวโพดที่ดีขึ้น พัฒนาข้าวสาลีที่ดีขึ้นพูดง่ายๆคือเป็นความงามของแม่มดไง ปลูกแล้วก็พัฒนาปลูกแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับผมใช้วงการมันอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราเห็นนะ มันแตกต่างจากหลายๆเรื่องนะแน่นอนว่ามันอยู่ในกลางๆนะ แต่ความกลางๆของมันอย่างที่ผมบอกไปแล้วไงที่มันผสมผสานจากนิยาย3แนวเข้ามาใช่ไหมมันเลยทำให้ตรงนี้มันมีความสุขและมีจุดโดดเด่นของมันคือมันอาจจะไม่ไปเน้นด้านใดด้านหนึ่งแบบใน3เรื่องแต่พอมันรวมทั้ง3มาอันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดคิดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเรามีภาพวาดที่ดีที่สุดนะมีห้องที่ดีที่สุดแล้วก็มีเตียงนอนที่สุดนะครับคือเอาพวกนี้มารวมกันมันก็จะกลายเป็นห้องที่สมบูรณ์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมไม่ใช่หมายความว่ามันไปลดทองบางอย่างบางอย่างลงนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้คือการวิเคราะห์จากการที่อ่าน3เล่มนะแน่นอนว่าการที่มันมีรายละเอียดมากมายนะครับมีการเล่นจาก3มุมมองครับมีการพัฒนาเมืองมีการต่อสู้นะครับมีเรื่องราวของเวทมนต์การพัฒนาเวทมนต์การยึดครองอาณาจักรพวกนี้พอมันมีเรื่องราวของ3ส่วนนี้เข้ามาปุ๊บมันก็ทำให้เรื่องมีสเกลใหญ่แน่นอนว่าเรื่องมันก็จะมีสเกลใหญ่ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เนื้อเรื่องสั้นๆนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ติดตรงว่ามันเป็นเนื้อเรื่องยาวเป็นเนื้อเรื่องใหญ่ใช่ไหมมันก็จะทำให้เรื่องเนี่ยครับมันมีความสนุกมีความน่าสนใจในการอ่านเราจะได้รับรู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอนครับเป้าหมายของพระเอกเนี่ยมันมีชัดเจนอยู่แล้วก็คือพระเอกเนี่ยต้องการจะเป็นจักรพรรดิเป็นพระราชาสร้างดินแดนที่แม่มดอยู่ได้อย่างเสรีไม่ต้องโดนดูถูกไม่ต้องโดนตามล่าแน่นอนว่าศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของเขานอกจากมีพี่ชายกับพี่สาวแล้วยังมีศาสนาจักรด้วยและหลังจากนี้มันก็จะมีการปูว่าอาจจะมีพวกปีศาจที่อยู่ทางเหนือที่อยู่หลังกำแพงอะไรพวกนี้อยู่หลังภูเขาไปอะไรพวกนี้ซึ่งพระเอกก็จะมีการสำรวจแล้วก็ไปเจอมาแล้วคือมันมีปีศาจที่ใหญ่อยู่จริงนะครับเป็นศัตรูที่อยู่ควบคู่กับมนุษย์มาตั้งแต่ช้านานแล้วอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยทำให้เรื่องนะครับมีสเกลค่อนข้างใหญ่และมีความสนุกและน่าสนใจมีเป้าหมายที่ชัดเจนความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่ถึงกับหวือหวามากเพราะพระเอกกับนางเอกเนี่ยมันก็รักกันแล้วล่ะเพียงแต่ว่าแม่มดเนี่ยมันก็จะมีติดขัดอยู่นิดนึงก็คือแม่มดนะไม่สามารถตั้งท้องได้ความสามารถของแม่มดไม่ได้สืบทอดทางสายเลือดเพราะฉะนั้นการที่พระเอกจะรักกับแม่มดเนี่ยมันก็จะมีแม่มดที่อายุเยอะหน่อยที่แบบ 30-40 อย่างบุ๊กอะเป็นแม่มดที่คอยดูแลทุกคนเนี่ยก็จะมาถามพระเอกอยู่2ครั้ง ครั้งแรกก็จะมาถามพระเอกว่าคิดที่จะรับแม่มดเป็นภรรยาจริงเหรอคิดจะแต่งงานกับแม่มดจริงเหรอซึ่งพระเอกก็ตอบอย่างง่ายๆก็บอกคิด เพราะจริงๆเขาก็เริ่มชอบแอนนาแล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าแม่มดเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจซึ่งแน่นอนว่าแอนนาเนี่ยยังไม่รู้เรื่องแต่ว่านายดิงเกลรู้แล้วนายดิงเกลนี่ก็อยู่ใกล้ชิดพระเอกก็ค่อยๆชอบพระเอกขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งนายดิงเกลเนี่ยพอเห็นถึงความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกก็คืออันนามันก็มีความทุกข์ใจเพราะรู้ว่าต่อให้พระเอกเนี่ยคิดที่จะแต่งงานอะไรแม่มดจริงแต่แม่มดเนี่ยก็น่าจะเป็นอันนาก่อนที่เธอจะได้วินดี้นะเคยบอกว่าพระเอกเป็นพระราชาอะไรพวกนี้ในอนาคตมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของนายดิงเกลเองจะตัดสินใจยังไงซึ่งนายดิงเกลเนี่ยพอตัดสินใจได้ก็คุกเข่าให้กับพระเอกใช่ไหมแล้วก็บอกชื่อจริงว่าเวโรนิก้าประมาณว่ายอมรับพระเอกใช่ไหมพูดง่ายๆคือคงคิดว่าเป็นเมียน้อยก็ได้อะไรประมาณนั้นอันนี้คือคิดนะทีเนี้ยมันก็จะจบที่ตอนสุดท้ายที่ตัวของบุ๊กเนี่ยได้มาถามพระเอกอีกครั้งหนึ่งว่าการที่จะแต่งงานกับแม่มดเนี่ยจริงใช่ไหมเพราะว่าแม่มดไม่สามารถมีบุตรได้พระเอกก็อึ้งไปสักพักหนึ่งก่อนที่พระเอกจะจุกใจคิดได้ว่าก็ไม่เป็นไรไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาตอนนั้นคือรักอันนาแล้วนะก็มีการจูบมีอะไรพวกนี้นะทีเนี้ยเขาก็คิดว่าเขาก็สร้างประเทศที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีทายาทเป็นผู้สืบทอดความคิดของพระเอกก็คือไม่ว่าจะเป็นประเทศแบบประชาธิปไตยหรือไอ้พวกนี้ที่มีสืบทอดคนใหม่ที่มีการคัดเลือกมาอะไรพวกนี้หรืออาจจะเป็นพวกคอมมิวนิสต์เรื่องนี้ก็ไม่รู้นะแต่ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นทายาททางสายเลือดละกันมันก็เป็นความคิดของพระเอกตรงนี้นะครับมันก็ทำให้เรื่องเนี้ยนะมันก็มีเป้าหมายมีอะไรที่ชัดเจนแล้วแน่นอนว่าถ้าให้เดาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการร่วมมือกับน้องสาวคนที่5นะที่เป็นแม่มดอะไรประมาณนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงนะเพราะว่าประเทศที่เธออยู่ทางหมู่เกาะอาจจะมีปัญหาอะไรนี่เราก็ไม่รู้ไงหรืออาจจะเป็นพันธมิตรนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันก็ยังคลุมเครืออยู่เพราะง่ายคือในอาณาจักรเกลคาสเซิลเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น4ฝ่ายละกันน้องสาวคนที่5เนี่ยหนีไปอยู่หมู่เกาะพระเอกเนี่ยอยู่เมืองชายแดนพี่สาวคนที่3กับพี่ชายคนรองเนี่ยต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิกับจักรพรรดินี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็มีสถานจักรบุกเข้าโจมตีอีกนะครับเนี่ยเป็นโลกทัศน์ทำให้มันมีความสนุกมีความน่าสนใจดูว่าพระเอกนะครับมันจะยึดได้ยังไงเพราะทหารของพระเอกจริงๆเนี่ยมันถึงแม้ว่าจะมีอาวุธมีเทคโนโลยีนะคือมีปืนใหญ่ใช่ไหมแต่มันก็ยังมีจำนวนน้อยในเวลาเดียวกันพี่ชายคนรองเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากอาณาจักรได้ยาที่ทำให้มนุษย์แข็งแกร่งขึ้นมาซึ่งยาเนี่ยยิ่งใช้ก็ยิ่งทำให้คนเสียชีวิตซึ่งพี่ชายคนรองก็ไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่ามันเป็นผลที่อยู่ภายหลังใช่ไหมเพราะตอนนี้ถ้าสามารถบุกยึดดินแดนอะไรพวกนี้ได้มันก็จะเป็นผลสำเร็จมาก่อนนะครับโดยที่พี่ชายคนรองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เลยว่าศาสตราจารย์เนี่ยก็วางแผนที่ยึดครองอาณาจักรเกคาสเซิลด้วยอะไรประมาณนี้นะมันจึงมีความสลับซับซ้อนพูดง่ายๆคือศัตรูของพระเอกนะนอกจากเป็นความวุ่นวายในอาณาจักรแล้วยังเป็นภัยคุกคามจากจักรวรรดิอีกและยังมีปีศาจที่อยู่หลังภูเขาทางเหนืออีกอะไรประมาณนี้นี่คือกลุ่มศัตรูที่พระเอกจะต้องเคลียร์3กลุ่มใหญ่ๆเลยนะอันนี้มันเลยมีความสนุกมีความน่าสนใจและพระเอกก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากแม่มดเราก็จะมาลุ้นกันว่าจะมีแม่มดคนไหนอะไรพวกนี้เข้ามาช่วยเหลือมันจึงทำให้เรื่องนี้ครับมีความสนุกมีความน่าสนใจทั้งเรื่องราวนิสัยตัวละครพฤติกรรมนะครับแนวคิดอะไรพวกนี้หลายๆอย่างเนี่ยมันสนุกนะเราอยากจะรับรู้ว่าจะมีตัวละครตัวไหนเข้ามา คืออารมณ์เวลาอ่านต้องยอมรับเลยตรงนี้มันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับราชันโลกพิศวงเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะไปในทางทิศทางไหนเป็นยังไงเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาได้จริงๆอย่างตัวละครบางตัวนะครับเป็นคนของศาสนาจักรเป็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยแม่งกล่าวมาอย่างดีแล้วมี2-3บทนะเก่ามันน่าจะมีความขยันตอนแรกคิดว่ามีความสำคัญนะ
แต่ที่ไหนได้โผล่มาอีกทีตอนที่ศาสนจักรเดินทางมาตรวจสอบเมืองของพระเอกกลับเจอลูกน้องของน้องสาวคนที่ 5 ที่เป็นแม่มดที่มีพลังไถในตัวเองโจมตีทีเดียวตาย
มึงทำอะไรเราก็ไม่รู้ไงโดนฝังแล้วด้วยคงไม่น่าจะรอดหรอกนะไม่น่าจะพลิกโผนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันคาดเดาลำบากนะเกี่ยวกับตัวละครย่อยๆนะแต่ทิศทางในเรื่องเนี่ยคงจะเดาได้แต่ว่าพฤติกรรมของตัวละครนะครับอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเดาลำบากมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ครับมันมีความสนุกมีความน่าสนใจและมีความน่าอ่านพูดง่ายคือเวลาอ่านก็ติดผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะว่าถ้าเรายึดเบสของการแปลยึดกองบรรณาธิการนะครับสำนักพิมพ์ Enter หรือสำนักพิมพ์มากกว่านั้นเนี่ยเราถือว่าเป็นมาตรฐานของยุคนี้นะครับทั้งภาษาจีนกลางทั้งสำนวนการแปลความสละสลวยอะไรเนี่ยทำให้อ่านเข้าใจง่ายพวกนี้คือสำนักพิมพ์นี้ ค่อนข้างที่จะแปลเป็นมาตรฐานคือไม่ว่าคุณจะหยิบนิยายเรื่องไหนของสำนักพิมพ์นี้นะครับผมไม่ว่าจะเปลี่ยนนักแปลกี่คนไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรพวกนี้ คือมันจะออกมาในรูปแบบที่ใกล้เคียงกันทำให้เราอ่านง่ายทำความเข้าใจง่ายอ่านเพียงรอบเดียวเราก็สามารถที่จะอ่านได้อย่างเพลิดเพลินนะครับไม่ต้องคิดมากอะไรแน่นอนว่าการแปลอะไรยากนะครับถ้าเทียบกับนักแปลบางท่านเนี่ยสำนักพิมพ์นี้อาจจะสู้ไม่ได้อันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงแต่ว่ามันเป็นมาตรฐานไงคือถ้าจาก10คะแนนในการแปลในการเรียบเรียงสำนวนภาษาใช่ไหม สำนักพิมพ์นี้มันได้8ขึ้นอยู่แล้วคือมันไม่ค่อยต่ำกว่า8คือ8เนี่ยเราสามารถอ่านได้มีความลื่นไหลเนื้อเรื่องดีนะครับอ่านสนุกแรงที่ได้อ่านมันก็เลยได้อยู่แรง A อยู่แล้วต่อให้เนื้อเรื่องอาจจะไม่มีความสนุกไม่มีความน่าสนใจนะครับหรือไม่ถูกจริตคนแต่เวลาอ่านเนี่ยเราก็จะอ่านได้เพลินๆอ่านได้จนจบโดยที่ได้แรง A นะครับผมนี่คือสำหรับสำนักพิมพ์นะแต่เรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับแรงที่ผมให้เนี่ยผมให้ A บวกนะเพราะในเรื่องมันดีด้วยในเรื่องมันสนุกน่าสนใจด้วยนะครับสำหรับเรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะเนี่ยผมให้แรง A บวกนะต้องบอกก่อนนะอย่าเข้าใจผิดในเวลาเดียวกันถ้าเกิดเป็นสำนักพิมพ์อื่นนะครับผมยกตัวอย่างอย่างสยามสปอร์ตหรือสยามอินเตอร์คอมิกหรือสยามอินเตอร์บุ๊กชื่อมันชื่อหลายๆชื่อนะเพราะแต่มันเป็นเครือเดียวกันเครือสยามอ่ะสำนักพิมพ์เนี้ยมีการแจกจ่ายงานให้คนแปลจริงหลายๆสำนักพิมพ์หลายๆเรื่องนะครับเราต้องลุ้นนะครับบางคนเนี่ยแปลอ่านยากถึงแม้ในเรื่องจะดีนะแต่อ่านยากจริงๆทำให้ความสนุกมันลดลงบางคนแปลก็ดีมากอ่านสนุกนะครับอ่านลื่นไหลยิ่งอ่านยิ่งมันเงี้ยก็ขึ้นไปแรงอะไรแบบนี้มันก็มีเป็นสำนักพิมพ์ที่เรียกได้ว่ากองบรรณาธิการนะครับเขาเชื่อใจนักแปลมากกว่าคือคนแปลแปลยังไงก็คงคนแปลมาอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรมากมายแต่ว่ากองบรรณาธิการของ Enter หรือมากกว่าแล้วเนี่ยผมคิดว่ามีการเกลาในสำนวนให้มันอยู่ในระดับมาตรฐานเดียวกันนะครับผิดกับสำนักพิมพ์สยามสปอร์ตนะอันนั้นค่อนข้างที่จะคงความเป็นคนแปลมาพูดง่ายคือดูหน้าคนแปลปุ๊บเนี่ยเรื่องนี้จะอ่านยังไงอะไรยังไงพวกนี้เราก็จะเข้าใจนะครับผมนี่เป็นความแตกต่างของสำนักพิมพ์นะ แน่นอนว่าอย่างอรุณหรือบานาน่าบุ๊กเนี่ยมันก็จะมีการแปลของเขาก็จะมีสไตล์ของเขาทำให้เราอ่านนะครับที่มีความสนุกและมีรสชาติแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นผมว่าสำนวนการแปลสำนวนภาษานะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคทำให้เรื่องนี้อ่านได้นะครับผมค่อนข้างดีค่อนข้างลื่นไหลและอ่านสนุกเลยนะครับผมสำหรับปล่อยแม่มดคนนั้นซะยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับเรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะนะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้แนวพัฒนาเมืองสร้างบ้านแปลเมืองนะครับผมอย่างพลิกฟ้าท้ามัทภูมิฮั่น ถ้าใครอยากได้เรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาเวทมนต์ความลี้ลับของเวทมนต์ซับซ้อนของเวทมนต์นะครับอย่างพวกราชันบัลลังก์เวทและถ้าเกิดใครอยากได้เรื่องราวสงครามนะครับการช่วงชิงการใช้กลศึกการพัฒนาอาวุธนะครับการช่วงชิงดินแดนนะครับสงครามอย่างพวกเจาะเวลาหาโจโฉใช่ไหมผมว่าเรื่องนี้นะครับผมปล่อยแม่มดคนนั้นซะมันเป็นเรื่องที่หลอมรวมแนวทางทั้ง3ของนิยายแปลง3แนวนี้เข้ามาด้วยกันได้อย่างสมกลมกลืนมันจึงทำให้เรื่องนี้ครับอ่านสนุกมีความน่าสนใจและชวนติดตามประกอบกับเนื้อเรื่องก็มีความซับซ้อนมีความสัมพันธ์ของตัวละครมีการกล่าวถึงมุมมองหลายๆมุมทำให้เรารับรู้และเข้าใจถึงตัวละครต่างๆได้อย่างชัดเจนสำนวนภาษาก็ลื่นไหลอ่านสนุกอ่านเพลินจึงเป็นอีกเรื่องนะครับที่น่าอ่านนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณชอบเรื่องราวทั้ง3แนวอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือแนวสงครามช่วงชิงเมืองแนวพัฒนาบ้านเมืองแนวเวทมนต์และความเข้าใจเกี่ยวกับเวทมนต์อะไรพวกนี้ทั้ง3แนวนะครับผมมันผสมผสานได้อย่างกลมกลืนและมีความสนุกสนานในเรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะแน่นอนว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับของพระเอกกับนางเอกในเรื่องนี้มันก็โอเคด้วยนะครับผมจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสุขและน่าสนใจนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับ